นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเพราะว่าซุมื้อเนาะ
<laughs> เป็นไงครับอาจารย์มาแต่เช้าบ่ครับ
โอ้ตั้งตัวว่าท่านเลยส่วนหลังมันนี่
เอาห่อนหมอนมานำหมดนี่ครับ
มันถึงว่านอนวัดตัวจะได้บอกกันนี่ ไม่ได้ถามเด็กขี้อยู่ในบ้านไอ้ก็ไม่โจนอนวัดวันที่31นี่มันวันศีล โอ้ศีลไงดิศีลไงนี่ศีลดับบ่แม่นบ่
วันที่
31
ดับจังไรครับตอนนี้มันขังขึ้นที่ครับ
มันบ่
ครับผม
ที่31วันศีล
มันเพ่นส่วนตัวครับ
เนาะอันนั้นโอ้ย่านแม่นเลยของแท้เลยนี่
ครับมันเพ่นดิ
ต้องคนไม่โชคว่านอนวัด
เอา โอ้ยผมละง่วงเงี้ยง่วงเงี้ย
นั่นแล้ว
แม่นอย่างน้อบาทนี่น้อพระอาจารย์คือทรงสิกตะเศร้าแท้น้อสะดอก
เดี๋ยวมาสรุปเลขปูให้ จบเลย
สรุปแล้วครับพระอาจารย์
สรุปเลย เรียบร้อยแล้ว
สัญจรนี่ครับพระอาจารย์ครับ
สัญจรก็สรุปมือนี่ให้ไปหาไว้
โอ้ เอา ตอนแรกปูบอกว่า เดี๋ยววันที่30สิมาใหม่
นั่นแหละ
มื้อนี้วันที่29อุ้ย
28
28 ป่ะครับมื้อนี้28นะครับมื้อนี้วันที่28ยังอีก2มื้อสิผ่านวันที่30ปูมาก่อนเหรอครับอาจารย์ครับ
28 นั่นแหละบอกสรุปเลย เรียบร้อยแล้ว ตัวเก้าคนไหนว่าถามจะเบิ่งคือได้หนาเพราะว่าคือเลย
เอา โอ้เก่านี่มันเก่าหลายตัวนี่ครับอาจารย์586กับเก่านี่ครับ30กับเก่า
30พระอาจารย์ไม่เคยบอกเกียรติไม่เคยบอกเกียรติว่าเป็น30พระอาจารย์ว่าวันที่30ไปซื้อ อ้าวพากันว่าไปแล้ว
เอียงอีกก่อนละอัน
มันมีอัน
นั้น
80
80เลขปู
เนื้อนั่นแหละสรุปมาเลยเลขปูง่ายกับ 2928กับ68จบ
ปลาขาว
นั่นน่ะ
เอาอาจารย์ คือว่าเห็นเด็กหน่อยอีกแล้ว
เอาสรุปเลขปูก่อนอันนี้มันฝันอันนั้นจังหนึ่งอีกมันนั่น
บ่ครับ
อันนี้ของปูน่ะปูมาสรุปมันเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยอาจารย์เว้าสู่ฟังจักหน่อยนะครับ FC เพิ่นก็อยากฟังอยู่นี่
บอกอย่างผู้ใดเว้า ผู้ใดว่า
ปู่เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ย
เอ้าปูก็ว่าอยู่พาไปมันเก่าน่ะมารอบสองน่ะ อยู่พาไปมันเก่าอีกแล้ว
สิพาไปหม่องเก่าอีกแล้ว สิพาไปหม่องเก่า
ของปูบักขาวตัดได้ปูบักขาวเดียวเท่านั้นน่ะ
ของปู่ปะขาว
80
80ตัวเดียว เก้านี่ตัดทิ่มเลย
เออ
เอาเทียมี FC ผู้เพิ่นมัก09เด้ครับอาจารย์
เอาก็มักก็ซื้อตัวก็บ่ได้ว่าที่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่ากันคือตัดให้
ครับ โอ้ตัดให้ ตัวที่วงแดงๆ80นี่ บ่เป็น08บ่ครับอาจารย์ 80 80ไม่ใช่08เอาปูขึ้นมาหน่อยนะครับมาบอกแต่ว่าสิพาไปหมองเก่าซะนั่นบ่
บ่80 เอ้าเพิ่นเคยทุกเที่ยเพิ่นมาโดนอยู่บ่ซั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ เว้าเป็นตัวเลขอีหยังบ่ครับ
บ่ ตัวเก่าเฮาก็เคยเขียนไปแล้วบ่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมางวดแรกกันบ่
ครับ
นั่นน่ะ
คือมาตอนแรกนี่ปูบอกว่าสิพาไปหม่องเก่าแต่ว่าปูบ่ได้เว้าเป็นตัวเลขหรอกแต่ว่าในฝันนั้นพระอาจารย์คือให้ว่าจิตนี่ซื่อให้ว่า หม่องเก่าในหันเข้าใจตรงกันว่าเป็น28ในฝัน รอบนี้ก็คือกันเลย
คือกันเลย
มาย้ำตัวเก่าอีดีบ่ปู แต่ว่าปูคือบ่เขียนให้แน่เนาะ
แต่เพิ่นก็เขียนให้เพิ่นนั่นน่ะกับเฮาที่เฮาจับได้งวดแรกกันบ่68กันบ่86น่ะ นี่ว่าเอาข้างนึงจับข้างซ้ายข้างขวาจับนั่น
อ๋อ
น่ะ
ครับอาจารย์ ที่บอกว่าให้เสี่ยง เสี่ยงทาย จับตัวเลขในไห
มันก็บ่หนีไกลกันนี่ล่ะ
สรุปแล้วก็คือ ตัว586นี่ตัดหาออก เหลือแต่68แต่ว่าอันที่จับ2ตัวนี้บ่ต้องเอาแล้วตัดออกเลย นะตัดออกเลย ล่าสุด ก็คือบอกว่าสิพาไปของเก่า928บานี้ มี68มาพร้อม จังไหนเนาะนี่เนาะ
ยังพูดเลยบ่นี่ก็ จับ6นี่ขึ้นมาใส่2ดึงจะเก่าก็ซ้ำเก่าตัว
จับ6ขึ้นมาใส่2
968
เอา6มาแทนเก่านี่บ่ครับ
บ่
อ๋อ เอา โอ้ก็เป็น อ๋อเข้าใจแล้วครับผม
เข้าใจบ่
ก็คือ อาจจะเป็น968จังซี่แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวจะว่าฟังตอนจบ อันนี้คือบอกว่าให้ซ้ำนี่ละ
ซ้ำนี่ล่ะ นะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยตอนอวสาน สิเว้าสู่ฟัง
สิเว้าไปเดี๋ยวนี้อ่ะ
อ๋อ <laughs> เอาอาจารย์เว้าเลย
ว่าความฝันนี่แหละแต่ว่าคือวันนี้คือสรุปให้ก่อนนี่เข้าใจป่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ เมื่อวานพระอาจารย์ฝันกับว่าฝันเห็นเด็กน้อยแม่นบ่
ครับ
ฝันเห็นเด็กน้อยเมื่อคืนกับฝันเห็นเด็กน้อยคือเก่า
ฝันเห็นเด็กน้อยคือเก่า
กับผู้หญิงคือเก่าหั่นน่ะ เมื่อคืน
ครับ
ไอ้ความฝันน่ะแต่ว่าบทสรุปของปูมันสิมีของท้ายคุณตอนในท้ายของปู
ครับ
นั่นน่ะ บ่เคยฝันเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยกับผู้หญิงฝันสองมือซ้อนนะ
ครับคือ คลิปก่อนหน้านี้เนาะที่พระอาจารย์เว้าสู่ฟังก็คือ ตอนจบความฝันคือไปพ่อเนื้อไปพ่อพาเด็กน้อยเข้าไปในกระท่อม
เปลี่ยนผ่า
สิ ไปเปลี่ยนสิเปลี่ยนชุดให้เด็กน้อยก็เลยดึงเสื้อว่างอยู่จับเสื้อมาเสื้อให้เด็กน้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าบัดนี้ เนื้อว่างอยู่4ชิ้น4ตอน มีแต่ตอนงามๆเป็นแต่ซอยจุ <laughs> เสียแต่ว่าบ่มี แก้วขม
นั่นแหละ มันขึ้นกับฝันแบบเก่าอีกนะ
ครับฝันแบบเก่าเด็กน้อยอีกแล้ว
เล็กน้อย
อ๋อฝันที่แรกพระอาจารย์ เล่าว่าจบเนาะหลังจากนั้นไปพ่อผู้ยิ่งนำ ไปพ่อผู้ยิ่ง2คน
มื้อนี้กับฝันมื้อคืนกับฝันแบบเก่าลักษณะเก่าเลย
ครับ
แบบนี้ให้กันนั่นน่ะ
หนีไปในน้ำเพื่อเอาบ่ครับ
คือเก่าแบบเดียวกันหมดเลยยังวะ
โอ้ย ให้ว่าเป็นการ ลี่ฝันใหม่เลยลี่เล่นรอบสองปานนั้นเลยมั้งครับ
จังว่าเนาะมาแปลกแต่ว่าสนุก กูก็บ่เคยฝันลักษณะนี้จักเที่ยว่าสนุก
ฝันเหมือนเดิม2คืนซ้อนเนื้อก็ได้คือเก่าบ่ครับ
ได้คือเก่าหมดแบบเดียวกันหมดยังวะ
โอ้แบบเดียวกันหมด
แปลกว่าสนเอา
คล้ายๆกับว่าหนัง
แต่ว่ามื้อแรกมันเป็นผู้ชายบ่
แม่นครับอาจารย์ว่าผู้ชายดิ
เมื่อคืนเป็นผู้หญิง
ผมจำบ่ผิด เด็กน้อยนะ
เล็กน้อยที่เก่าแต่ว่าอันแบบเดียวกันหมดในความฝันน่ะ
โอ้ กระสันแสดงว่า
อย่าให้เว้ายากว่าความฝันแบบเดียวกันหมด
ครับ ครับแบบเดียวกันหมดเลย
แต่ว่าเปลี่ยนแต่ว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
มันหมายความว่าจังไดสินี่
แสดงว่าเป็นหนึ่งครับอาจารย์ครับ
เป็นหนึ่ง
แม่นเพราะว่า
มันจบแล้วมาตรดานเป็นหนึ่ง
ฮะ
หมอเป็นหนึ่งมันจบแล้วมาตรดาน
อ๋อ อ๋อครับผม <laughs> โอ้ย <laughs> คือ เด็กเด็กเนี่ยบ่เกี่ยวกับว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือสิเป็นเด็กผู้ชายให้ตีแค่น้ำเด็กซื่อๆถ้าจะตีความฝันถ้าลักษณะนี้นะครับอันนี้คือถ้าให้ผมคิด นะครับ
แบบเดียวนะ ลักษณะเดียวกันเลย
ครับ ลักษณะเดียวกันเลย
เดี๋ยวนี้เงืดบ่ เคยตัดทันทีเกลือดิ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันสิมา แล่นไปแล้วไปบัดนี้ก็คือเก่าเราก็สิมาบัดนี้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดิเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแบบเก่าแต่ว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วดิบัดนี้
ครับ
ก็เลยพาเขามาวัด
อืม พาเด็กน้อยเขามาวัดครับ
พามาเขามาวัดมา บัดนี้มาย่างมาย่างมาจูงเล็กมามาปูเลยถามมาใส่เลย
ครับ
ที่เป็นมันเก่ามาบ่ว่าซั่น
ไปหมองเก่ามาบ่ ย้ำคำว่าหมองเก่าอีกแล้ว
ก็เรียกว่าบ่งเก่าบ่งไหนเอาบ่งกูบอกมึงหั่นเด้ว่าซั่น
จุดนี้แหละครับเป็นจุดไคลแม็กซ์
นี่ล่ะ
นะครับประเด็นสำคัญเลยปูบอกว่าหมองเก่าหมองกูบอกมึงบอก
จังว่านั่นแต่ว่ามือนั้นบ่ได้พาเด็กมาเขามามันบ่
ครับผม
มือว่าน แต่ว่า มันเตือนขึ้นมันเสด็จขึ้นก่อนมือว่าน
ครับ
บัดแต่ว่ามันเคลื่อนมันเป็นที่เราเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไอ้เช่นที่เก่าก็ได้ผ้าเล็กน้อยมา
จังค่อยมาเจอปู
แต่ว่าเนี่ยงวดนี้บ่มีนี่เนี่ยเพราะว่ามันออกมาจากมือว่านแล้ว
ครับ
นั่นน่ะ แม่ก็เพิ่นก็เว้าซ้ำนี่ล่ะอันปูน่ะคันพาเข้ามาแล้วแต่ว่าในความฝันน่ะอันที่พระอาจารย์ฝันมันเป็นฝันแบบเดียวกันนะแบบเดียวกับมือนั่นมือว่านนี่นะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่แรกว่าที่เอื้อนมาสรุปวันที่30มันน่ะ
ครับ
บัดนี้มันมาฝันย่ำตัวนี้ย่ำตัว อันนี้มันแปลกเลยโอ้ว่าซั่นหรอกมันคือมาฝันจังซี่แต่ว่าซั่นหรอก
ครับ
ก็ได้บอกเขามา
ครับผม บัดนี้ ฝัน ตัวเลขของปูพุ่มนี่ งวดนี้เพิ่นให้เป็นคำพูดของปูนี่เป็น คำใบเป็นคำใบแต่ว่าในฝันนั่นพระอาจารย์เข้าใจว่าหมองเก่าคืออันนี้ล่ะ นะครับมานี่ ถ้าสองตัวนะครับพระอาจารย์จับ28รถบ่ครับ
จับเรื่องจับ คันให้จับเลยมันจะเล่นสามคู่เท่านั้นเองนะ
เพราะถ้าสิสรุปถ้าพระอาจารย์คิดสิมีสามคู่ มีตัวนี้ นะครับเนาะมี28บ่ครับอีกตัวนึง
เก้ารวดเอาสามตัวรวดเท่านั้น
โอ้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 เก้าโลด
วงกลมรวด
อันนี้วงมาทั้ง3ตัวเลย
บ่นั่นเป็นตัวร่องบ่ตัวตรงว่วงไปเลย68
ครับ
เพราะว่าตัวเก่านี่ เพราะว่ามันเป็นหม่องเก่าบ่นี่หม่องเก่าคือหม่องเก่านี่คือเฮาคิดคือว่าหนึ่งหม่องเก่านี่คือหม่องที่แรก
ครับ
หม่องที่แรกหม่องที่เฮาจับน่ะจับมือน่ะอันนั้นมือจับน่ะจับเอาเสียงดวงน่ะเพิ่นบอกเสียงน่ะ
ครับ ครับ ครับ
กับหม่องเก่าหม่องเก่าคือตุกอันตัวเก่างวดก่อนน่ะก็สิเปลี่ยนแค่ตัวเดียวจังซี่
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
งวดก่อนนี่รางวัลที่1รัฐบาลมันออก782นะครับ แต่ว่า28ยังคงอยู่ ส่วน68นี่คิดว่า กันตัวนี้ไว้86นี่อาจจะเป็นมองเก้าตัวนั้น นะครับเอามันก็ชัดเจนตัวครับบัดนี้ครับผมอาจารย์เอาคือว่า อีหยังก่อนครับเมื่อกี้ไปว่าชอบส่วนตัว
ชอบต้นตัวนี่ก็ อันนั้นน่ะของปูเนาะ
ครับ
อันที่เฮาชอบต้นตัวนี่ ที่ว่ามันฝันสองมือซ้อนนี่ล่ะ อันฝันอย่างนี้น่ะ
ครับ
แต่มือแรกนี่ไม่เกี่ยวกับปูดิ
ครับเมื่อไหร่มาเกี่ยวกับปูเพราะว่าปูในฝันมาเห็นปู
เขามักตักตีตีเป็นยังในความฝันสองหม่องสองมือซ้อน
โอ้ผมตี 18
18ว่าแม่น
15 14แล้วครับผม
บ่แม่นหรอก ตีไปรถ14ตัวเดียว
14ตัวเดียว
มันชอบต้นตัวนี่ชอบในฝันนี่มันฝันให้มันแปลกๆจังซี่นะ
ชอบส่วนโต ชอบส่วนโตนี่ก็คือ
ปากกาแดงเขียนเลย
ชอบจากเลขฝัน
จากเลขฟันตัวนี้ไม่เคยฟันติดต่อกันสองเที่ยงสินะ
ครับ
อันนี้มันกับส่วนมากมันก็บ่ได้เกี่ยวกับปูที่ตัวนี้
ครับ
แต่เมื่อบัดนี้ปูมาขาดเมื่อสุดท้ายเนี่ยปูกันปูบ่มากบ่ได้ว่าดิ
ครับ โอ้ถ้าว่าเจอปูนี่สีบ่ทันได้สรุปแม่นบ่ครับ
บ่ นี่ล่ะ เขียนตัวยังไงเนี่ยเขียนซ้ำอีกรูป14น่ะ นี่แล้วทำไมตัวเล็กจังบ่เห็นเขาสิว่าอย่างนี้
เห็น โอ้ยแต่
เขียนซ้ำๆ
ตัวใหญ่เลยครับพระอาจารย์ เน้นแท้ เอาครับผม สรุปนะครับสรุปแล้วไม่ต้องรอถึงวันที่30นะครับเลขปูพุ่มหลังจากที่ ตอนแรกยังบ่มีความแน่ชัดปูบอกให้เสี่ยงซะก่อนเสี่ยงไพ่จับตัวเลขในไหพระอาจารย์ ก็เลยเสี่ยงจับได้มือซ้ายจับได้586มือขวาจับได้66นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นฝันต่อมาพระอาจารย์ ปูบอกว่าสิพาไปหมองเก่านะครับบ่ได้เว้าตัวใจตรงกันว่าเป็นเลขตัวนี้ นะครับเป็นตัวนี้ นะครับแล้วล่าสุด กลับมาย้ำอีกปูว่าหมองเก่าอีกแล้วนะครับ ก็เลย วงเป็นตัวนี้เป็นตัวสรุปในส่วนของเลขปูภูมินะครับบาทนี้อาจารย์ไข่ก็เลยกัน68ไปน้ำนะครับซึ่งตัวที่จับได้ครับผม และชอบส่วนตัวเป็นความฝันที่ว่าพาเด็กหน่อยหนีมีอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ ไปได้เนื้อ4ตอน4ชิ้น นะครับ ก็เลยจับเป็น14นะครับเป็นตัวเลขจากความฝัน แล้ว ตังนิดตังนิดมาครับอาจารย์ นะครับมันเป็นตังนิดตังนิดตังนิดเป็น คะนิ่งน้ำนะครับเป็น คิดถึงคะนึงหาประมาณนั้นครับผม
โอ้ ปวดจะเนาะ
อ้าวโอเคครับผมวันนี้ก็ จับได้เลยไหมครับวันนี้อาจารย์ครับ
จับเลยจับเลยจับเลย
จับได้เลยนะครับสามารถลงทุนแล้วหาเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แล้วครับผม นะครับ
จับไว้
ครับ
จับไปรถนี่ อันที่นี่แหละที่ตัวนี่แหละ
นี่มาครับนี่เนาะจับนี่ครับผมจับนี่
ลงมานี่แหละ
ส่วน14นี่ไป ถ้าชอบครับน้ำพระอาจารย์กะจับถ้าไม่ชอบกะ ผ่านไปนะครับ
เนี่ย
อาจารย์นะคือว่า โอ้เลขเล่างวดที่ผ่านมา คือว่าตัด30ทิ้ง
ง่อย มันจะว่ามั่วกันแท้ทั้งเลขเล่าทั้งเลขนั่นแท้
เอาท่านใดไปครับผมจะได้เอาฝาก FC น้ำมือนี่
ไล่แล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวเอาไม้นะครับมันเจ้าแล้วบัดนี้เนาะ
มันเรียกไปนี่กันแต่มันผสมกัน
อย่าให้มันปนกันเถอะโอเคครับผม
อันนี้เป็นที่บอกนี่เป็นจัดไว้
ครับ
จัก 70%
70%
จัดไปเลยชุดนี้
ชุดนี้ให้ว่าลงทุน 70%
อย่าไปฟาดลงเต็มร้อย
อย่าเฝ้าลงเต็มร้อย ครับ ถ้าคิดว่าต่อจิตซื้อลอตเตอรี่จะ3ใบยังสี่ไก่ซื้อ2ใบซะก่อนนะครับ
แต่รอวันที่31อีกแต่ว่าปัญหาเปลี่ยนแล้ว
ครับ
แต่ว่ารอฟังอีกรอฟังตัวย่ำเน้นๆข้าเพิ่นบอกย่ำเน้นๆตัวเดียวของจริงนะ
ย้ำเน้นๆนะครับ ครับผม
แต่ว่าจิตอยู่ในนี่แหละภายในตัวนี้แต่ว่าจิตข้าเพิ่นมาย้ำเน้นๆตัวเดียวของจริงนะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าในห้องก็ไปจัดได้เลย
ครับผม เอา
อันนี้ก็คือความฝัน
ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับกับบุพวาสิมาหรือบ่มานะครับ
แต่ว่าวันที่31นี่คนมีโชคสิมานอนที่มานอนวัด
เอาพ่ออาจารย์คือ
เอาเพราะว่ามัน
จังสั่นบ่
สัญจรคนเจ้าก็มีโชคเคยมานอนมันก็เคยออกตลอดนี่เด้อ
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ
อยู่บ่เนาะวันที่ 31บัดนี้เนาะ
เอาสัญจรเมื่อนั้นก็ มาก็มานอนอยู่นี่มันก็ออก09กับ72อย่างนี้ มาอย่างนี้เนาะ
เอาครับผม